ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตเหล่าตัวละครใหม่ๆประจำซีซั่นไม่ว่าจะเป็นตัว rate up หรือว่าตัวซีซั่นสามและตัวละครซีซั่นสี่ที่จะมีการอัปเดตเร็วๆนี้ ซึ่งบอกเลยครับว่าทางตัวเกมเร่ง patch ได้เร็วมากๆ มีการเปลี่ยน meta แทบจะทุกอาทิตย์ และ meta ปัจจุบันนะครับก็จะมีตัวละครประเภทธาตุน้ำมาเยอะเป็นพิเศษ และตัวละครอะไรบ้างที่ยังมีบทบาทได้ไปต่อในระยะยาวแล้วก็ปั้นทีเดียวเนี่ยคุ้มไม่ต้องเปลี่ยนออกจากทีมบ่อยๆนะครับซึ่งใน part นี้ผมได้รวบรวม key หลักสำคัญของแต่ละตัวละครมาฝากเพื่อนๆแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ก็เริ่มปวดหัวการเร่ง patch ของทางตัวเกมแล้วใช่ไหมครับจากปกตินี่คือ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยก็จะมีการอัปเดตตัวละครใหม่มาทีแต่ในช่วงนี้คือแทบจะทุกสัปดาห์ meta คือเปลี่ยนบ่อยมากๆไม่รู้จะปั้นตัวละครอะไรตัวละครไหนจะได้ไปต่อหรือว่าตัวละครไหนจะถูกตัดออกจากทีม ซึ่งในส่วนนี้ครับผมจะพูดในคอนเทนต์ PVE และก็ PVP ไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะพูดในถึงในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มใหม่กับ Re ไอ ดี ว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราควรหาสีอะไรมาเป็นตัว standard ของเรานั่นเอง อันดับแรกเราขอพูดในถึงในส่วนของผู้เล่นใหม่ในการเริ่มเล่นแล้วก็ Re ไอ ดี หน่อยละกันนะครับ ซึ่งในส่วนของการเริ่มต้นนะครับสีที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุดนะครับที่ผมมองนะก็คือประเภทของสีฟ้า เพราะในส่วนของสัปดาห์หน้าที่จะมีการอัปเดตสองตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครประเภทสีฟ้าเหมือนกันนะครับอย่างน้อยถ้าใครเริ่มต้นนะครับสุ่มตู้ rate up ก็เอาตัวละครนี้มาก็ได้ครับเคียโตะซึ่งเป็นตัวละครที่ผมเริ่มเล่นในเซิร์ฟ Japan ได้เล่นค่อนข้างที่จะง่ายมากๆครับเป็นตัวแบกหลักๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวซีซั่นเนี่ยถ้าเราสุ่มแล้วมันจะออกตัวซีซั่นที่เราต้องการหรือเปล่าแต่ถ้าสุ่มได้ก็เอามาเล่น combo คู่กับตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำก็ได้เช่นเดียวกันครับในส่วนของการันตี ยี่สิบ ครั้งแรกคุณอาจจะไปเลือก ของตัวละครราเดสพร้อมกับการ์ดหรือว่าตัวละครอะไรที่มันออกมาเป็นคู่การ์ดได้ก็จะดีมากๆครับแล้วก็ในส่วนของการันตี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งคุณอาจจะเลือกตัวละครพวกวิลเลียมหรือว่าตัวละครอะไรที่ได้ใช้ยาวๆแต่แนะนำว่าควรเป็นตัวละครประเภทสีฟ้าจะดีมากๆครับอย่างน้อยก็ไปสุ่มเพิ่มเติมก็อาจจะได้โนเอลจากซีซั่นนะครับแล้วก็ชามี่นะครับอันนี้ได้ใช้แล้วก็เกียโตะนะครับช่วงเริ่มต้นก็จะเป็นประมาณนี้สีฟ้าคือเป็นสีที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ meta ในแต่ละสัปดาห์ว่าสีอะไรจะมาแต่ส่วนใหญ่ก็คือสีฟ้ามาบ่อยที่สุดแล้วนะฮะอย่างต่อมาครับเหล่าตัวละครที่ได้มีบทบาทในส่วนของคอนเทนต์ PVE กันหน่อยละกันในส่วนของการฟาร์มอุปกรณ์นะครับอ่ะพวกอุปกรณ์ต่างๆพวก อี พี อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากครับเพราะว่ามันจะมีตัว standard เขาอยู่แล้วว่าตัวที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ตัวอะไรนะครับถ้าเป็นสีฟ้าปกติแล้วเราก็จะใช้เป็นตัวมาสหนึ่งตัวแน่นอนครับ debuff เป็น Lotus ใช่ไหมส่วนตัว heal คุณอาจจะใช้เป็นชามี่ เอส อาร์ หรือว่าชามี่ เอส อาร์ ก็ได้เหมือนกันส่วนตัว damage ครับบางคนก็ใช้เป็นตัวละครยามิฟ้าแต่จริงๆหลายๆคนก็อยากเร่งให้มันเร็วก็ใช้เป็นตัวละครโนเอลนะครับโนเอลก็เอาไปฟาร์มดันอุปกรณ์สีแดงได้เร็วเหมือนกันนะครับเอาเป็นตัว damage หลักส่วนไม้ก็เอาลงคู่กันนะครับ heal อีกหนึ่งตัวเป็นมิโมซ่าก็ได้หรือว่าชามี่ส่วนโลตัสคุณจะตัดออกไปก็ได้ครับแล้วก็เอาตัวละครอื่นมาเก็บค่า อี พี ไปพร้อมๆกันก็ได้เช่นเดียวกันเพราะ debuff ไม่ค่อยได้ใช้แล้วโนเอล รับจบทุกงานนะครับ ส่วน dungeon สี ฟ้านะครับก็จะเป็นทีมเขียวใช่ไหมทีมเขียวที่ได้ใช้ครับคุณอาจจะใช้พวกลิสไลอาปกติได้เลยครับใส่ราเดเข้ามาแล้วก็เสริมด้วยวอลทอสนี่ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็เป็นตัว standard ของเราปกตินะครับขยับมาในส่วนของ dungeon สีเขียวกันหน่อยละกันครับก็จะเป็นทีมแดงครับเหมือนเดิมโนเอลชุดว่ายน้ำตัวละครฟินเรานะครับมาริง speed ส่วนตัวแท้งก็เอาเป็นตัวละครราเดสส่วนตัว heal ก็อาจจะเป็นตัวละครมิโบซ่าแดงก็ได้เหมือนกันนะครับเซตประมาณนี้ครับ standard และเวลาเราลง dungeon หรือว่าลงคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตีบอสต่างๆก็จะมีพวกบอสต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับคุณอาจจะใช้เป็นเซตเขียวพวกลิสไลอาร์ตามปกติก็ได้อันนี้ก็ยังคงได้ใช้หรือจะใช้เป็นตัวละครชามีก็ได้แล้วแต่ว่ากิจกรรมในรอบนั้นน่ะตัวละครอะไรที่มีการอัปเดตเข้ามาหรือว่าตัวบอสนั่นแหละตัวไหนมาก็เอาตัวละครเหล่านั้นไปแก้ทางนั่นเองอย่างต่อมาครับในส่วนของคอนเทนต์ พี วี พี กันหน่อยละกันซึ่งในส่วนของคอนเทนต์ พี วี พี เนี่ยมันเปลี่ยนแต่ละสัปดาห์เรื่อยๆหลักๆที่เราจะสามารถเอาชนะในคอนเทนต์ พี วี พี ได้นะครับนั่นคือการจัดทีมที่ชนะธาตุฝั่งตรงข้ามครับยิ่งเราชนะทางได้มากเท่าไหร่ครับโอกาสที่เราจะชนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับหลักๆเลยถ้าเป็นตัวละครเริ่มต้นที่ดาวไม่สูงมากเราสามารถใช้ทีมปัจจุบันของเราแก้ได้ถ้าเป็นประเภทเซตนี้เราก็มาสังเกตในส่วนของ speed นะครับลำดับการวางตัวละครเหล่านั้นจะมี speed นะฮะตัว หนึ่งถึงสอง ตัวจะเป็นตัวที่เร็วที่สุดก็มาวัดกันอีกทีว่าของที่เราใส่ speed ที่เรามีหรือว่าศิลาที่เราใส่นะครับมีการบวก speed มากน้อยขนาดไหนและหลังจากนั้นเราก็ดูในส่วนของค่าพลังถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราสามารถเอาชนะได้แบบสบายๆเลยนะครับก็สามารถท้าสู้ไปได้ตัวละครเราอาจจะใช้เป็นส่วนของลิสไลอาร์ก็ได้เหมือนกันครับก็แรงเหมือนกันไอ combo นี่ก็ยังคงได้ใช้อยู่นะในเซิร์ฟ Japan ก็ยังมีอยู่หรือว่าใครจะใช้เป็น speed สองนะครับแล้วก็ใช้ในพวกโนเอลไลอาร์ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นโนเอลจูเลียสก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับการปั้นแหละว่าเราปั้นไปสุดได้ขนาดไหนนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้อ่ะเราก็เอาโนเอลบึ้มไปเลย ตึ้มนะครับ ยังไม่ตุยอ่ะซ้ำต่อ ประสานอ่ะปาโต้ขึ้นสับไปอ่ะที่เหลือก็เหลือซับไปสองตัวก็ auto ไปได้เลยจริงๆมันเป็นเซต auto แล้วก็สามารถ auto ไปได้นะครับ พี วี พี ก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่การจัดทีมแก้ทางแล้วทีมที่เราไม่ควรไปเจอ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในตัวอย่าง พี วี พี เนาะหลักๆนะครับถ้าใครเป็นสาย พี วี พี มันก็จะมี trick ในการดูนะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยเป็น meta แบบไหนก็ไปดูในส่วนของอันดับ top เซิร์ฟนะครับก็ไปดูในส่วนของอันดับ top เซิร์ฟนะครับผมว่าอันดับ top เซิร์ฟเนี่ยปกติเขาเล่นเซตในแบบไหนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นสายถึกเคาน์เตอร์เพราะว่าตอนนี้โนเอล ชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นสายสามารถโต้กลับได้แล้วก็เอาไปเล่นคู่กับตัวละครวิลเลียมแล้วก็มีตัวมิโวซ่าที่เป็นตัวถึกนะครับพร้อมกับมาร์สนี่บอกเลยว่าทีมเคาน์เตอร์ดีๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นเซตที่เราสามารถเจอกันได้บ่อยๆนะครับถ้าจะแก้จริงๆอาจจะใช้เป็นในส่วนของ speed ดีกว่าหรือว่าตัวละครที่เราจะสามารถยิงได้นานมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครที่ ในอนาคตจะได้ใช้ในส่วนของคอนเทนต์ PVP อันดับแรกเลยครับ ตัวที่ควรมี วิลเลียมนะครับวิลเลียมเป็นตัวละครที่ควรมีมากๆ ถ้าใครจะเล่นในส่วนของสาย PVP เพราะว่าเป็นตัว supporter ที่สามารถเร่ง turn ได้ครับ แล้วก็ speed เนี่ยเป็นรองแค่ตัวละครวันทอสนะครับ เพราะว่าเอามาเร่งให้ตัวจูเลียสได้นะครับ ก็จะทำให้จูเลียสเนี่ยออก turn ได้เร็ว แล้วก็ออก turn ได้เป็นตัวต้นๆ และที่สำคัญครับคือเขามีโต้กลับแน่นอน ตัวละครเนี้ยปั้นแล้วยังไงก็ได้ใช้แน่นอน ส่วนทีมที่อาจจะได้ใช้บ่อยๆ ก็แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นคุณอาจจะเล่นทีมไหน ถ้าใครเริ่มต้นด้วยการฉีก meta ไปก่อนเลย คุณอาจจะใช้เป็นทีมเฟอร์กอเรียนก็ได้นะครับเนี่ยตัวละครเฟอร์กอเรียนเป็นทีมเผาไหม้คู่กับ ตัวละครฟาน่าหรืออาจจะรอเฟอร์กอเรียนซีซั่นสามเข้ามาก็ได้ครับ ตัวนั้นก็จะโกงเป็นพิเศษแถมเป็นธาตุไฟด้วยนะ เอาไปแบบไปเล่นสายเคาน์เตอร์ได้ค่อนข้างมันมากๆครับ ส่วนแท้งคุณก็หาเป็นตัวแท้งตัวอื่นเช่นราเดสอันนี้ได้ใช้แน่นอนตัวแท้งตัวนี้ และมิโมซาก็ยังคงได้ใช้นะครับ เป็นตัวชุบแล้วก็ถึกเป็นพิเศษหลักๆก็อยู่ที่การบิวว่าเราจะปรับตัวยังไง แล้วก็จะแก้ทีมแบบไหนมาสกับโลตัสนะครับมาสยังได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น PVE หรือว่า PVP เนี่ยยังคงมีคนหยิบมาใช้อยู่นะครับ ส่วนโลตัสแล้วแต่สถานการณ์ที่จะมีการหยิบขึ้นมา มันก็อาจจะไม่ได้ถี่เหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังพอมีคนหยิบมานะครับ ส่วนโกสที่คนได้เยอะบ่อยๆในช่วงนี้ครับ ก็มีคนหยิบมาใช้เหมือนกันครับ เอามาเล่น combo คู่กับโนเอล เพราะว่าโกสเนี่ยมันสามารถ buff ในส่วนของพลังโจมตีเวทได้นะเว้ยทุกคน อย่าลืมนะ ลดความเสียหายที่ได้รับ แล้วก็พลังโจมตีเวท แล้วก็ปิดกั้นความเสียหายต่อเนื่อง เอาไปแก้พวกสายสถานะสายเผาไหม้โหบอกเลยว่าแก้ได้สุดมากๆเลย เพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถลบล้างได้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะ up level ไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ได้ใช้ได้ใช้อยู่นี่ ส่วนตัวละครในอนาคตจะมีตัวละครไหนได้ใช้ไหมก็เท่าที่ดูมาก็มีประมาณ สี่ถึงห้า ตัวละครที่จะมีการอัปเดตมาเร็วๆนี้ได้ใช้อยู่แต่คอนเทนต์หลักๆมันจะไปทางด้านของ PVP ถ้าใครไม่ได้ซีเรียส PVP หรือว่าเป็นสาย PVE จะจ่ายอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดเขาสุด ห้า ดาวทุกตัวก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครเป็น PVP ก็อาจจะต้องจัดกันหน่อยละกันนะครับเพราะบอกเลยว่าหลังๆเนี่ยตัวละครแต่ละตัวนี้ตึงๆทั้งนั้น และยิ่งท่านแอสตาร่างครึ่งปีศาจมาบอกเลยว่า โอ้โห นี่มันตัว bug ของเกมจริงๆนะครับ แรงตามค่า def โห damage เป็นล้าน บางคนก็ทำไปได้แล้ว ห้า ล้านด้วยในการฟันฮิตเดียวเนี่ย โคตรโกง โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครที่จะมีบทบาทในอนาคตนะครับแล้วก็ตัวละครที่มีในปัจจุบันยังคงกลับมาเล่นได้แล้วก็ปั้นแล้วเนี่ยยังไงก็คุ้มหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะใน part นี้หากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ